ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างที่เราปฏิบัติอยู่นั้น เราสนใจในเรื่องที่เราจะวางเท่านั้น คนทุกวันนี้ไปหลงอยู่ในสังขาร สังขารในอดีตบ้าง สังขารในอนาคตบ้าง ก็เลยลืมปัจจุบัน เพราะไม่ได้มาดูปัจจุบัน
พูดมาสองสามวันเรื่องสมถะ กรรมฐานกับวิปัสสนา วิปัสสนาเป็นหมายความว่าผู้รู้แจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่ วิปัสสนาญาณกับวิปัสสนูปกิเลส เมื่อวานนี้ได้พูดถึงวิปัสสนาญาณวิปัสสนูปกิเลส เราต้องมีทำความเข้าใจไว้ว่า ในระหว่างที่เราปฏิบัติอยู่นี่ เราสนใจในเรื่องที่เราจะวางเท่านั้น อะไรเกิดขึ้นมาเราก็ต้องวางทั้งหมด ถ้าเราไปยึดก็เป็นวิปัสสนูปกิเลส อย่างที่ว่าแสงสว่างเกิดขึ้น โดยธรรมชาติ ถ้าเรามองเห็นรูปได้หรือมองเห็นอะไรได้ มันก็มีแสงสว่างโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ถึงว่าปัญญาพิจารณาเห็นสังขาร คำว่าได้เห็นสังขารมันมีแสงสว่างมันถึงได้มองเห็นได้ ปัญญาพิจารณาเห็นที่เกิดของสังขารปัญญาพิจารณาเห็น ที่ดับของสังขารปัญญาพิจารณาเห็นสังขารเป็นสิ่งที่น่ากลัว คนทุกวันนี้ไปหลงในอยู่ในสังขารนี่ สังขารในอดีตบ้างสังขารในอนาคตบ้าง ก็เลยลืมปัจจุบัน เพราะไม่ได้มาดูปัจจุบัน เราเอาแต่เรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว โอ้ยในสมัยเราเป็นหนุ่มเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น เราได้พบครูบาอาจารย์มาแล้วมากมายเราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์มาแล้วมากมาย ไอ้การฟังเทศน์ฟังธรรม ถ้าเราเข้าใจในธรรมะ คำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ เราละอะไรได้บ้าง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเรา ยังเต็มอยู่ใช่ไหม ก็หมายถึงว่าไอ้การฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ต่างๆมันเปล่าประโยชน์ทั้งหมด ถ้าหากทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสยังเต็มอยู่ ยังล้นอยู่ แสดงออกมาทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี นั่น มันยังล้นอยู่ในทิฏฐิมานะ ก็แสดงว่าไอ้ที่ฟังธรรมมาทั้งหมดมันสูญไปแล้ว แม้แต่การได้พบ พระพุทธเจ้าก็ตามมันสูญไปแล้ว ก็ดูอย่างคนเมืองราชคฤห์ มัวไปทำอะไรกันอยู่ คนสิบสองส่วน ที่ไปฟังธรรมพระเจ้าอยู่ที่สวนตาลหนุ่ม คนสิบเอ็ดส่วน เขามีมรรคผลนิพพานเป็นเครื่องประดับดวงใจของเขา แต่อีกหนึ่งส่วน มัวโต้เถียงกันอยู่ ว่าศาสดาเก่าของพวกเรานี่ เป็นศาสดาเอกของโลกหรือศาสดาองค์ใหม่ที่มาเพิ่งเห็น คือพระพุทธเจ้า ความสงบ ไม่เกิดขึ้น รู้เวลากัสสปะ เขาเลยออกไปยืนหน้าชุมนุมชน ว่า เราเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของพระตถาคต ไม่ได้เป็นศาสดาองค์เอกเหมือนกับสมัยก่อนแล้ว เราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคต ฉะนั้นพากันทำความสงบในใจไว้ให้มาก แล้วก็ ไปถวายสักการะพระพุทธเจ้า กราบพระเจ้า เบญจางคประดิษฐ์ด้วยความงาม แล้วก็บอกกับบริวาร เพราะเมืองราชคฤห์นี่เป็นบริวารของอุรุเวลากัสสปะ ขยากัสสปะนทีกัสสปะ กัสสปะสามพี่น้อง ในตระกูลกัสสปะ กัสสปะเดรัจฉี อยู่ที่เมืองสาวัตถีวิ่งหนีจากลูกมะม่วงมันร่วงใส่ ที่พระเจ้าแสดง อิทธิปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถี ที่ เชตวัน ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันนี้ พระเจ้าจะแสดงฤทธิ์ด้วยต้นมะม่วงด้วยลูกมะม่วง เสร็จแล้วก็ไอ้เดรัจฉีคนนี้ตัดต้นมะม่วงหมด ไปเหลือ ต้นมะม่วงในราชสำนักของราชสำนักเท่านั้น ของประชาชนธรรมดาเนี่ยแกตัดหมด ไม่ให้เหลืออยู่เลย แล้วพอพระเจ้าออกไปบิณฑบาตวันที่จะ ทำ อิทธิปาฏิหาริย์นั้น ก็เลยมีคนเอา ลูกมะม่วงมาใส่บาตร บอกว่าถ้าหากเอาไปให้ พวกเศรษฐีหรือพวกอะไรที่เป็นเจ้าของสวนมะม่วงหรือเป็นเจ้าชาย นั่นก็จะได้ค่าจ้างรางวัลเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าเราใส่บาตรพระเจ้าเนี่ย เราจะได้ ทั้งปัจจุบันและอนาคต ก็เลยตัดสินใจใส่บาตรพระเจ้าซะเลย พระเจ้าก็ฉันเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมัน ให้ไอ้ คนที่เฝ้าสวนมะม่วงเอาเม็ดไปปลูกปลูกมันตรงนั้นเนี่ย คุยคุยดินออกปลูกแล้วพระเจ้าเอาน้ำล้างมือ ให้ไปรด มันก็งอกงามขึ้นมาเลย จนได้มีลูกได้กินลูกวันนั้นเลยต้นมะม่วงต้นนั้น วันนี้คนที่เอา ลูกสุกมันไปกินไปกินแล้วก็เอาเม็ดมันไปเพาะแล้วก็เกิด เป็นต้นมะม่วงขึ้นมาเต็มเมืองสาวัตถีอีก วันนี้ก็เกิดพายุใหญ่ ไอเดรัจฉีคนนี้ก็เลย อับอายขายหน้า มาแสดง อิทธิปาฏิหาริย์ก่อนผู้เจ้า สุดท้ายมาเกิดพายุใหญ่ ลูกมะม่วงก็ร่วง <laughs> ไปถูก พวกเดรัจฉีทั้งหลายก็วิ่งหนีกัน สุดท้ายมาไอ้เจ้าเดรัจฉีคนที่เป็นหัวหน้า ก็วิ่งออกไปเห็นชาวนา เขาจูงควายมา ที่จะไถนา ก็เลยไปขอเชือกเขา แล้วก็ขอหม้อ เอาเชือกข้างหนึ่งผูกใส่คอตัวเอง อีกข้างหนึ่งก็ผูกใส่ปากหม้อ ให้มันเหลือสั้นเข้ามาหน่อยก็ให้เขาเอาดินใส่ให้ กระโดดแม่น้ำตายไปเลย เดรัจฉีคนนี้ ชื่อตัวท้ายมันกัสสปะเหมือนกัน ฉะนั้นถึงว่าการฟังธรรมจากพระเจ้า คนสิบสองส่วน สิบเอ็ดส่วนก็มีดวงตาเห็นธรรม ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา แต่อีกหนึ่งส่วน เพียงแต่มีพระไตรสรณคม เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าเชื่อว่ามีพระธรรมเชื่อว่ามีพระสงฆ์ ไม่มีดวงตาเห็นธรรมเหมือนกันกับ พวกสิบเอ็ดส่วน มาฟังด้วยกันทำไมอ่ะมันถึงไม่ได้มรรคผลนิพพานเหมือนกัน เพราะตัวเองมัวแต่โต้เถียง กันว่า อาจารย์องค์ไหนเป็น เจ้าลัทธิ จะเป็นอาจารย์เก่าของเราบ่หรือเป็นอาจารย์องค์ใหม่ที่มาใหม่ที่เราไม่เคยเห็น ขนาด รู้เวลากัสสปะไปประกาศแล้วบอกว่าเราเป็น สานุศิษย์ ของพระผู้มีพระภาคแค่นั้นก็ยังไม่ยอม ไม่ยอมเชื่อไม่ยอมสงบลงไป ถ้าสงบลงไปก็จะได้มรรคผลนิพพานเหมือนกันไม่ต้องมาโต้เถียง โต้เถียงด้วยอะไรด้วยทิฏฐิด้วยมานะด้วยอาสวะด้วยกิเลสเนี่ยมันก็แค่นั้น ถึงว่าไม่มีดวงตาเห็นธรรมเหมือนกับคนอื่นเขา ฉะนั้นการทำลายตัวอาสวะกิเลส เราทำลายแบบ ไม่มีข้อแม้ ทุกวันนี้มันมีแต่ข้อแม้ ไอ้นู่นก็เคยฟังไอ้นี่ก็เคยฟัง อันนั้นก็เคยได้ยินไอ้นี่ก็เคยได้ยิน ไปไปมามาแล้วไปนั่งจิ้มโทรศัพท์อยู่แค่นั้น หาประวัติครูบาอาจารย์ มาอ่านมาอะไรไป ให้มันหมดวันหมดคืนไปคืนหนึ่ง ถ้านอนไม่หลับก็มานั่งจิ้มโทรศัพท์ แทนที่จะมาดูกาย มาดูวาจามาดูใจ ทิฏฐิและความเห็นมันเป็นไปกับอริยสัจไหม ทิฏฐิและความเห็นมันเป็นไปกับไตรลักษณ์ไหม มันเป็นไปกับ อริยสัจสี่ไหม ทิฏฐิและความเห็น ถ้าทิฏฐิและความเห็นมันเป็นไปตามอริยสัจสี่ เห็นร่างกายของเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่สลายไป เป็นธรรมดาของมัน มันสลายลงไปไหนสลายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าเรามาเห็นอย่างนี้มัน มันก็ละทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสได้ แต่ไม่ได้พญามารมันบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ เราอยู่กันมาช้านานแล้วเราจะมาทิ้งกันไปอย่างนี้ไม่ได้ นั่น กิเลสมันมีปัญญามากกว่าเราอีก มันมี ปริญญามากกว่าเราอีก ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ต้องทำแบบง่ายที่สุด สบายที่สุด ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ว่าอะไรก็ว่ากัน ว่านี่ทุกข์ก็เห็นจริงแจ้งประจักษ์ขึ้นมานี่ร่างกายของเรานี่แหละเป็นตัวทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยทุกข์ ทุกข์อยู่ที่กายของเราอยู่ที่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่เป็นตัวของทุกข์ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ทุกวันนี้มันมีแต่ข้อแม้ ถ้าหากเรามีข้อแม้อยู่อย่างนี้ จะตายอีกกี่ชาติ จะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ ก็ยังอยู่อย่างนี้ แล้วยังจะต้องไปไล่มาจากโลกันตนรกนี่ ไล่มาตามลำดับมาเป็น นรกธรรมดา สิบหกแดน แต่ละแดนมีสิบหกบ่อ จะต้องไล่มาตามลำดับ ไอ้ที่ไปตกโลกันตนรกนี่สิมันไม่มีอายุ กว่ามันจะหลุดออกมาจากโลกันตนรกได้ เพราะเราข้ามเวทนาไม่ได้ เพราะเราเห็นเวทนาว่าเป็นเราเห็นเราเป็นเวทนา ถ้าเราข้ามเวทนาได้ด้วยแนวทางของ ฌาน มันถึงจะข้ามเวทนาได้ ตามแนวทางของฌาน สมถกรรมฐานข้ามได้ชั่วคราว อยู่ในเจตนาก็ได้ชั่วคราว ไม่เหมือนกันกับตามแนวทางของฌาน แนวทางของฌานก็มีแต่ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ สัญญาเวทยิตนิโรธ รูปฌานสี่ มีองค์ คือมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขมีเอกตา จิตเราเคยเป็นหนึ่งไหม คำว่าเอกคตา เรากำหนดลงไปรู้ขึ้นมาได้เลย เรียกว่าวิจาร ปิติสุขเอกตา ดุติยฌานตติยฌาน ปิติ สุขเอกตาอุเบกขา ปัญจมฌาน เอกตากับอุเบกขา พอข้ามอารมณ์อันนี้ก็ไปสู่ อรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ เข้าไปสู่สัญญาเวทยิตนิโรธ ตามเจตนา เราไปพักจิตที่สัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วก็ถอยลงมาตามลำดับจนถึง จิตปกติธรรมดาแล้วเข้ามาใหม่ ระหว่างกลางฌานทั้งสี่ รูปกับอรูปต่อกัน เรามาพิจารณาถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ พิจารณาถึงเรื่องอายุไขพิจารณาถึงเรื่องกรรม พิจารณาทั้งกรรมทั้งอายุไขหรืออุปฆาต ด้วยโลคาพยาธิ ปัจจุบันทันด่วน ที่มันจะจุติภพ หรือยัง อายุไขก็ยังมีอยู่กรรมก็ยังมีอยู่มีทั้งกรรมทั้งอายุไขอุปฆาตก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราก็อยู่ไปตามปกติของเรา แล้วก็ไปพักจิตอยู่ที่ สัญญาเวทยิตนิโรธ อยู่ตามเจตนา ไปฝึกฝนอบรม ความละเอียดของจิต อยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธนั้น มันดับสัญญากับเวทนาโดยประการทั้งปวงนี่ พอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น กับธาตุขันธ์ของเรา แล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะถึงคราวที่จะจุติภพหรือยัง จะถึงคราวที่จะจุติภพเราก็เคลื่อนตัวลงมาตามลำดับ เข้าไปใหม่ระหว่างกลางฌานทั้งสี่ แล้วก็จุติภพในระหว่างกลางฌานทั้งสี่ เรามีเจตนาอย่างนั้น แล้วเราได้ตั้งเจตนาอย่างนั้นได้ไหม ถ้าเราตั้งเจตนาอย่างนั้นยังไม่ได้ แม้แต่ไม่ต้องอย่างอื่นหรอกแค่บริกรรมชวนะ เรายังเอาไม่อยู่เลย คณิกาสมาธิเป็นยังไง วางคำบริกรรมได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง หรือวางคำบริกรรมได้นานขึ้น จนเกิดอุคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิต อุคหานิมิตก็คือรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน ส่วนปฏิภาคนิมิตก็มาเห็นสังขารร่างกายของเรา วางอารมณ์ปฏิภาคนิมิตอันนั้นลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ ขาดจากอารมณ์ต่างๆ เหมือนกับเรา ตกอยู่ในเหวในบ่อ มีแต่ความเวิ้งว้างของใจ หรือเหมือนกับตกอยู่ในท้องมหาสมุทร หรืออยู่ในบาดาลพิภพหรือลอยขึ้นไปอยู่ในอากาศกลางหาวที่ไหนไม่รู้ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนที่เกิดเป็นอัปปนาสมาธิ หรือเป็นธรรมดาเรียบง่าย ไม่มีอะไร แต่ละคนจะมีความแตกต่างกันเวลาจิตสงบ เป็นอัปปนาสมาธิ หรือพิจารณาร่างกายมาดั้งเดิม แล้วก็ ทำลายขาดลงไปเลย โดยที่ ทำครั้งเดียว ก็ขาดลงไปได้เลยคือพิจารณากาย เอากายเป็นอารมณ์เอาอะไรเป็นอารมณ์เอา เวทนาเป็นอารมณ์ แล้วสุดท้ายมากายมันก็สลายลงไปให้เห็น มันก็เหลือส่วนเป็นนามธรรม ส่วนนามธรรมมันก็ไม่มี มันก็หายไปหมด เหลือแต่ผู้รู้อันเดียวเนี่ย เราอยู่ในเจตนา เราจะไปพักจิตอยู่ที่สัญญาเวทยิตนิโรธก็ได้ หรือเราจะมาพักจิตอยู่ใน วิปัสสนาก็ได้ หรือเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกไม่มีปัญหา เพราะเราเป็นอิสระเสรี ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของกิเลส ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลาย เราหลุดออกจากทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งมวล ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มันมีแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ปกคลุมจิตใจของเราอยู่ สุดท้ายมามันก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลย ความดีก็ไม่เห็นความชั่วก็ไม่เห็นมีแต่มืด แปดด้าน
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง